โอเค สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากบริษัท Muan Jai Tavel นะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอตัวอย่างทริปเชียงใหม่ 1 วันนะคะ โดยเส้นทางของการท่องเที่ยวเราเนี่ยจะเป็น วัดและโบราณสถานนะคะ เราไปเริ่มกันได้เลยค่ะ
ในส่วน ตั้งชื่อนี้ คำเมืองครับที่สื่อถึงความสนุกและความสุขใจเชื่อม ความล้านนาและสร้างความเป็นกันเองกับลูกค้านะครับ คำว่า Travel ทำให้เข้าใจทันทีว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับสื่อสารกับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ง่ายและมีเอกลักษณ์ท้องถิ่นแต่ยังคงความเป็นสากลใช้ได้ทั้งตลาดคนไทยและต่างชาติครับฟังแล้วเป็นมิตรจำง่ายติดหูครับผม
ต่อมานะคะจะเป็นเส้นทางวัดและโบราณสถานค่ะ โดยมีแนวคิดหลักก็คือ เปิดมุมมองให้คุณจากการท่องเที่ยวในเชียงใหม่ค่ะ การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม ความงดงามของสถาปัตยกรรมโบราณ เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และภูมิปัญญาของคนในอดีตค่ะ ผ่านการเยี่ยมชมวัดและโบราณสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ ซึ่งนอกจากที่จะได้เห็นความงดงามของศิลปวัฒนธรรมแล้ว ก็ยังจะได้เห็น ความเชื่อและวิถีชีวิตของยุคสมัยต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ได้ค่ะ
และต่อไปจะเป็นตำแหน่งต่างๆในองค์กรของเรานะครับ ก็คือ CEO ผู้ที่จะวางแผนและนโยบายต่างๆ ของบริษัทให้ไปในทางทิศทางเดียวกัน ตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่นการลงทุน แผนการตลาด การขยายกิจการต่างๆ ดูแลภาพรวมของทุกฝ่ายให้ไป ทิศทางเดียวกัน เป็นตัวแทนของบริษัทในการติดต่อหน่วยงานต่างๆ ของรัฐหรือว่าเอกชนนะครับ ต่อไปจะเป็นผู้จัดการ ผู้จัดการจะมีหน้าที่ดูแลจัดทัวร์ ดูแล มัคคุเทศก์ดูแล ผู้คนในบริษัทของเรา ไปจนถึงลูกค้านะครับ คอยประสานงานโรงแรมร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็ควบคุมคุณภาพการบริการของทีม จัดตารางเวรทำงานตรวจสอบความพร้อม ต่างๆนะครับ ต่อไปจะเป็น ฝ่ายบุคคลนะครับ จะเป็นหน้าที่ของจัดตารางงานประเมินงาน ดูแลพัฒนาศักยภาพของทีม ดูแลเอกสารรับสมัครฝึกอบรม หรือว่าบันทึกการปฏิบัติงานประสานงาน ระหว่างฝ่ายต่างๆในบริษัทของเรานะครับ ต่อไป จะเป็น ทัวร์ไกด์ของเรานะครับ จะมีหน้าที่ นำทัวร์พาลูกทัวร์ไปเดินตามโปรแกรม ของเราที่บริษัทของเราได้วางไว้ให้ข้อมูลให้ความรู้ทั่วไปดูแลความปลอดภัยและความอำนวยสะดวก ตลอดทริป แล้วก็ถ่ายทอดความสนุก ของบริษัทของเราให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่ดี ต่อไปจะเป็น เจ้าหน้าที่วางแผนเส้นทางทัวร์ของเรานะครับก็คือจะออกแบบเส้นทางต่างๆเส้นทางท่องเที่ยวจัดทำโปรแกรมทัวร์ คำนวณต้นทุน รายรับรายจ่ายของบริษัท เพื่อที่จะเอาไปพัฒนา โปรแกรมทัวร์ หรือว่าติดต่อสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรม ขอความร่วมมือแล้วก็ รับ รีวิววิเคราะห์ ของลูกค้าเพื่อมาปรับปรุงโปรแกรมให้ดีขึ้น ในส่วนของ Marketing นะครับก็จะมีการวางกลยุทธ์ทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์จัดทำโปรโมชั่น จัดทำสิทธิพิเศษหรือว่าแพ็กเกจราคาพิเศษดูแล Facebook Fanpage TikTok เว็บไซต์อื่นๆสำรวจความต้องการของนักท่องเที่ยวหรือว่า พฤติกรรมของตลาดนะครับ ในด้านไอที ด้านไอทีนั้นจะเป็นหน้าที่ดูแลเว็บไซต์ระบบจองออนไลน์โซเชียลมีเดียของบริษัท หรือว่าจัดทำฐานข้อมูลของลูกค้า ระบบชำระเงินแล้วก็แก้ไข ปัญหาเกี่ยวกับไอทีต่างๆของบริษัท แล้วก็ในส่วนของบัญชีนะครับ บัญชีก็จะมีหน้าที่ดูแลรายรับรายจ่ายของบริษัทจัดทำงบประมาณสรุปต้นทุนการจัดทัวร์แต่ละรอบหรือว่าตรวจสอบใบเสร็จหลักฐานการชำระเงิน แล้วก็ทำรายงานสรุปแต่ละไตรมาส ของแต่ละปีของบริษัทของเรานะครับ แล้วก็ หน้าที่สุดท้ายของเราก็คือหน้าที่ ประชาสัมพันธ์ มีหน้าที่ให้ข้อมูลโปรแกรมทัวร์ตอบคำถามลูกค้า รับจองตรวจสอบการชำระเงินหรือว่าการยืนยันการเดินทาง แล้วก็มีการรับฟังข้อเสนอคำชี้แนะหรือว่าข้อเรียกร้องของลูกค้า แล้วก็อีกอย่างก็คือประสานงานกับฝ่ายต่างๆเมื่อเกิด เหตุระหว่างทัวร์ ในบริษัทด้วยครับ
ค่ะโปรแกรมทัวร์ที่จัดวางไว้นะคะ โครงการทัวร์เชียงใหม่วัดและโบราณสถาน1วันค่ะ กลุ่มลูกค้าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวไทยกับชาวต่างชาติค่ะจำนวนผู้เข้าร่วมนะคะ 20 คนค่ะ ชื่อบริษัท Muan Jai Tavel ค่ะ Tour Operation Plan นะคะ8:30 น.เราจะพบกันที่ประตูท่าแพนะคะ ผู้รับผิดชอบ tour leader ไกด์ทรัพยากรที่ใช้นะคะ จะมีป้ายต้อนรับน้ำดื่มชุดเอกสารทัวร์ค่ะ 9 นาฬิกานะคะ วัดพระสิงห์ค่ะ จะมีค่าธรรมเนียมเข้าชมและหนังสือประกอบการบรรยายค่ะ 10:30 น.นะคะ วัดเจดีย์หลวงค่ะ จะมีแค่ค่าเข้าชมนะคะ 12 นาฬิกาค่ะ จะไปทานอาหารที่ร้านอาหารท้องถิ่นนะคะ ผู้รับผิดชอบ tour leader ค่ะ จะเป็นร้านอาหารกลางวันนะคะ ที่ทางทัวร์จัดเลี้ยงค่ะ 13 นาฬิกานะคะ วัดเชียงมั่นค่ะ จะมีค่าเข้าชมนะคะ 15 นาฬิกาหอศิลปวัฒนธรรมค่ะ ผู้รับผิดชอบจะเป็น staff พิพิธภัณฑ์มัคคุเทศก์ค่ะ จะมีค่าเข้าชมและคู่มือการชมค่ะ 14:30 น.นะคะ ถนนคนเดิน ร้านของฝากนะคะ Tour leader เป็นผู้รับผิดชอบนะคะ แล้วก็จะมีรถตู้รับส่งค่ะ มีคูปองส่วนลดนะคะ 17:30 น.ค่ะ สิ้นสุดการเดินทางนะคะ ผู้รับผิดชอบ tour leader driver ค่ะ มีรถตู้ปรับอากาศแบบสอบถาม feedback ค่ะที่ต้องใช้
ต่อไปจะเป็นเอกสารที่ใช้ประกอบการทัวร์นะคะ เอกสารแรกนะคะ คือเอกสารสอบถามประวัติส่วนตัวของลูกทัวร์นะคะ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่ทางไกด์หรือบริษัททัวร์สามารถรับรู้ได้นะคะ อย่างเช่นว่าลูกทัวร์แพ้อะไรบ้าง แพ้อาหารนู่นนี่นั่นนะคะ อันที่สองนะคะคือเอกสารขออนุญาตเข้าสถานที่นะคะ ในการทัวร์แต่ละพื้นที่นะคะทางทัวร์เนี่ยจะต้องขออนุญาต เป็นมีเอกสารประกอบและยื่นเข้าไปให้สถานที่นั้นรับรู้นะคะ ว่าทางทัวร์เนี่ยเราจะเข้าไปนะคะ ต่อไปจะเป็นเอกสารใบรับงานทัวร์เหมานะคะ คือสัญญาจ้างที่ ทัวร์จัดเป็นทางการระหว่างบริษัทหรือผู้ประกอบการ เพื่อให้ดำเนินทัวร์ไปเป็นตามข้อตกลงที่ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสนะคะ ในเอกสารทัวร์เนี่ยก็จะมีชื่อบริษัทผู้ว่าจ้าง และก็ผู้รับเหมา มีรายละเอียดโปรแกรมทัวร์แล้วก็จำนวนลูกทัวร์อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นเอกสารสัญญาเช่ารถนะคะ ในการทัวร์ แต่ละครั้งนะคะ จะมี การใช้รถเป็นยานพาหนะเพื่อบรรทุก ลูกทัวร์แล้วก็ บุคลากรนะคะ ก็จะต้องใช้ด้วยเป็นการ เช่ารถคันนี้ว่าเราจะใช้วันนี้แล้วก็จะสิ้นสุดภายในวันไหน สุดท้ายจะเป็นหนังสือยกเลิกทัวร์สัญญาทัวร์นะคะ ก็เป็นเอกสารทางธุรกิจท่องเที่ยวที่ใช้เมื่อลูกค้าขอยกเลิกการเดินทางกับบริษัททัวร์นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานทางกฎหมาย แล้วก็เป็นการให้คืนเงินชัดเจนระหว่างสองฝ่ายค่ะ
ค่ะต่อไปจะเป็นเงื่อนไขการจองและการยกเลิกนะคะ การจองสมบูรณ์ค่ะ การจองสมบูรณ์นะคะ จะถือว่าสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อผู้จองนะคะ ได้ชำระเงินมัดจำตามที่บริษัทกำหนดไว้เท่านั้น และจะต้องมีการส่งหลักฐานยืนยันการจองผ่านอีเมลของบริษัท เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ในการจองเป็นเอกฉันท์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการยกเลิกก่อน 7 วันค่ะ หากลูกค้านะคะต้องการยกเลิกการเดินทางก่อนการเดินทาง 7 วันขึ้นไปนะคะ บริษัทจะมีการทำการคืนเงินค่าทัวร์ให้บางส่วน โดยหักกับค่าดำเนินการออกเป็น 50% ของยอดชำระทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการยกเลิกภายใน 3 วันค่ะ หากลูกค้านะคะต้องการยกเลิกการเดินทางภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 วันเนี่ย ทางบริษัทนะคะขอสงวนสิทธิ์ไม่คืนเงินมัดจำหรือค่ามัดจำให้ในการชำระแล้ว เนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถยกเลิกการเดินจองที่พัก หรือว่าบริการอื่นๆได้ในทันทีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการปรับเปลี่ยนโปรแกรมค่ะ บริษัทนะคะมีสิทธิ์นะคะในการปรับเปลี่ยนโปรแกรมการเดินทางได้ตามความเหมาะสมค่ะ โดยจะคำนึงถึงความปลอดภัยและผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลักค่ะ เช่น ในกรณีที่เกิดเหตุสุดวิสัย อาทิเช่น สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย เหตุการณ์ทางธรรมชาตินะคะ บริษัทเนี่ยจะพยายามที่จะจัดกิจกรรมหรือโปรแกรมทดแทนค่ะ ให้ใกล้เคียงกับโปรแกรมเดิมมากที่สุดค่ะ
ต่อไปเป็น storyboard ค่ะทริปเส้นทางวัด1วันค่ะ ฉากแรกเตรียมตัวออกเดินทาง การเดินทางของเราเริ่มต้นขึ้นในเวลา 8:30 น.ณ ประตูท่าแพค่ะ ประตูนี้คือสัญลักษณ์และเป็นประตูเมืองทางทิศตะวันออกในอดีต การนัดรวมพลกันที่นี่จึงเป็นการเริ่มต้นทริปที่ดีค่ะ ฉากที่2เดินทางไปวัดพระสิงห์ต่อค่ะ ในเวลา 9 โมงเช้า ซึ่งวัดนี้เป็นอารามหลวงชั้นเอกและเป็นวัดสำคัญ ที่มีประวัติยาวนานกว่า 655 ปีค่ะ ซึ่งวัดนี้สร้างขึ้นในตั้งแต่สมัยพญาผายูกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังราย เพื่อประดิษฐานพระอัฐของพระบิดาและถูกเรียกตามการอัญเชิญว่าพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานภายหลังค่ะ จุดเด่นของวัดนี้นะคะ เป็นที่รู้จักกันในชื่อวิหารลายคำค่ะ ที่มีภาพจิตรกรรมผนังโบราณที่หาชมได้ยาก ซึ่งไม่ได้เขียนพุทธประวัติไว้ แต่กลับเขียนเรื่องราวของวรรณคดีอย่างสังทองแทนค่ะ ซึ่งสะท้อนถึงศิลปะและวัฒนธรรมของล้านนาได้อย่างดีเลยค่ะ ฉากที่3นะคะ ต่อมาในเวลา 10:30 น.เราเดินทางมาที่วัดเจดีย์หลวงต่อค่ะ หรือ ที่นี่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดโชติการามค่ะ วันนี้สร้างขึ้นในสมัยพญาแสนเมืองมา และในสมัยพญา ศรีโลกราชได้สร้างเสริมให้สูงขึ้นประมาณ 80 เมตรค่ะ ถือเป็นมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในล้านนา และเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตนานกว่า 80 ปีค่ะ ยอดเจดีย์ที่เราเห็นว่าพังทลายนั้นนะคะ เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปีพ.ศ. 2888 ค่ะ ในสมัยพระนางจิรประภา บริเวณฐานเจดีย์มีรูปปั้นพญาช้างค่ำที่มีความเชื่อทางไสยศาสตร์ ว่าเพื่อค้ำจุนและเสริมกำลังเพื่อให้มีความมั่นคง แข็งแรงและศัตรูไม่กล้ารุกรานค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะพักรับประทานอาหารกลางวันเป็นเวลาเที่ยงนะคะ เราจะพานักท่องเที่ยวไปกินข้าวซอยค่ะที่ขึ้นชื่อในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ข้าวซอยนะคะเป็น ที่ขึ้นชื่อในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีรสชาติที่เข้มข้นหอมเครื่องแกงค่ะ แล้วก็หลังจากรับประทานเสร็จนะคะ เราจะเดินทางไปยังวัดเชียงมั่นค่ะ ประมาณบ่ายโมงครึ่งค่ะ วัดเชียงมั่นนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่พญามังรายนะคะ กษัตริย์ผู้ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ค่ะ ภายในวัดนะคะมีพระพุทธรูปสำคัญและสถาปัตยกรรมเก่าแก่ให้ชมมากมายค่ะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ
ฉากที่ 6 นะคะ เดินทางไปหอศิลป์วัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ค่ะ เวลาบ่าย 3นะคะ ซึ่งหอศิลป์นะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ แล้วก็ถูกปรับปรุงให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองเชียงใหม่ค่ะ ฉากที่ 7 นะคะ เวลา 4 โมงครึ่งพานักท่องเที่ยวเดินซื้อของที่ระลึกท้องถิ่นค่ะ จะพานักท่องเที่ยวทุกท่าน เดินซื้อของที่ระลึก โดยด้านนอกบริเวณนี้จะมีร้านค้าท้องถิ่นและสินค้าหัตถกรรมพื้นเมืองนะคะ แล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของทัวร์ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ